นี่แหละครับ ตาเมือนธมล่าสุดครับทุกคนครับ ปราสาทครับผม พม่าเขมรบุกแล้วครับผม พาทหารมาเต็มเลยครับผม ไม่รู้มาทำอะไรครับ ผมก็นำคลิปนี้มาจากในตตนะครับผมนะ แล้วก็เห็นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นเลยนะผมนะ เหตุการณ์เป็นยังไงก็ ผมก็ยังไม่ทราบนะผมนะ แต่ว่าเขาพามาเยอะเลยนะผมนะ หรือว่าจะพามาแบบถ่ายรูปถ่ายอะไร นี่แหละครับผม จุดสำคัญเลยครับผม ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับผม เกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมครับทุกคนครับ พม่าเข้ามาพาทหารมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ดูครับบรรยากาศครับผม มาถ่ายลงถ่ายรูปกันครับผม นี่แหละครับ เขมรบุกตาเมือนธมครับผม